วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องเครื่องนำไปสู่ภพ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้า หกสิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบเจ็ด หน้าที่ สองร้อยสามสิบสาม ข้อที่ สามร้อยหกสิบแปด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าเครื่องนำไปสู่ภพ เครื่องนำไปสู่ภพดังนี้ ก็เครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไร และความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา อุปายะ และอุปทาน อันเป็นเครื่องตั้งทับ เครื่องเข้าไปอาศัย เป็นเครื่องนอนเนื่องแห่งจิต ในรูป สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้ เพราะความดับไม่เหลือของฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา อุปายะ และอุปทานเหล่านั้นนั่นเอง ราธะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา อุปายะ และอุปทาน อันเป็นเครื่องตั้งทับ เครื่องเข้าไปอาศัย และเครื่องนอนเนื่อง แห่งจิต ในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย ในวิญญาณ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าเครื่องนำไปสู่ภพ ความดับไม่เหลือของเครื่องนำไปสู่ภพมีได้ เพราะความดับไม่เหลือของฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา อุปายะ และอุปทานเหล่านั้นนั่นเอง ดังนี้